สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Dragon Raja กันอีกแล้วนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาทำ part ที่หาโทมะ เอ้ย โทโมะใช่ เราจะมาหาโทโมะกันต่อ ทุกคนเราเจอโทโมะแล้ว ในที่สุดนี่ไงทุกคนโทโมะอยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม เราเจอสักทีกว่าจะเจอโทโมะนี่คือแบบโอ้ยหานานมาก คือน้องแบบน้องไม่รู้จริงๆ ไม่รู้เลย เข้าเกมมาแล้วก็บังเอิญมาเจอโทโมะตรงนี้ โอเค งั้นเราก็มาดำเนิน quest กันต่อเนาะ quest ของเจ้าฟูจิซังของเรานั่นเอง น้ำผลไม้ ไอจังอ้อนข้าแล้ว บอกว่าอยากได้น้ำผลไม้ แต่ว่าข้า คุณโอเคไหม คุณเหรอ คุณหาฉัน มีเรื่องอะไร โอ้ ปลดล็อกหาคุณมานานแล้วด้วยนะ หาคุณมานานแล้วแล้วกัน อ่ะ ใช่ หามานานมากเลยรู้ไหม หืม ฟูจิวาระ โทมัสเลือกที่จะเชื่อใจคุณโดยอะไรนี่ ขอบคุณ คุณเป็นคนดี ฉันไม่สามารถขอยาของคุณได้อีก ฉันจะพาคุณไปพบน้องสาวของฉัน เฮ้ย ฟูจิซังพาเราไปหาน้องสาว ไหนอะ เอาอยู่โน่น ไอ้จัง โอ้อยู่นี่นี่เอง ไอ้จัง ไอ้จังกัดฉันดื่มเลือดฉันก็จะหายแล้วนะ แย่ละ ในอะคาเดมี่คะคาเซลไม่มียังแหละระงับอาการไอจังเหรอ ดูของที่ตกพื้น คุณได้รับ แล้วไงต่อ ถ้าไอจังเป็นอย่างนี้ ต่อไปจะทำยังไงดี ไม่ใช่ไม่ขึ้น แล้วไงต่อ ไปเที่ยว ตามโทมัสเข้าไปในถ้ำ ถ้าเข้าไปใกล้ฟูจิวาระ ไอ และเห็นอาการป่วยของเธอ โทมัสให้ไอดื่มเลือดของตัวเองเพื่อบรรเทาอาการ หรือพวกเขาต้องผ่านเรื่องนี้กันมาตลอด ฝ่ายแปรธาตุควรมี ไอจังยา ไอจังยา ไอ ที่บรรเทาอาการปวดแต่ ว่าการกระทำไอจัง เหมือนการคั่งของเลือดผสม ให้ดีที่สุดตรวจสอบว่ามีเบาะแสที่เกี่ยวข้องอยู่บริเวณใกล้เคียงหรือไม่ ที่เกี่ยวข้องอยู่บริเวณใกล้เคียงหรือไม่ ลองเปิดดูนะ ที่เกี่ยวข้องอยู่บริเวณใกล้เคียงเหรอ เราต้องหาในนี้ถูกไหม นี่ ไดอารี่หนังสือพิมพ์ เดือนจุดจุดวันจุดจุดจุด วันนี้คุณพ่อบอกว่าจะรีบกลับมาบ้าน จะเลี้ยงปิ้งย่างพวกเรา อยากให้ถึงตอนเย็นเร็วๆจัง เดือน x วัน x เมื่อวานตอนกำลังไปกินปิ้งย่าง อยู่ๆไอจังก็กัดพ่อ ไอจัง วันนี้ไปโรงพยาบาลเยี่ยมคุณพ่อ คอของพ่อพันผ้าพันแผลอยู่ ฉันรู้ว่ามันมีรอยแผลใหญ่น่ากลัวอยู่ตรงนั้น ไอจังเป็นคนกัดและทิ้งรอยแผลนั้นไว้ ทำไมล่ะ จนถึงวันนี้ในสมองของฉันยังมีแต่ภาพปากที่เต็มไปด้วยเลือดของไอจัง และดวงตาที่เป็นสีแดง ตอนนี้คุณพ่อกลัวไอจังมาก คุณแม่ร้องไห้อยู่นาน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ได้เจอไอจังแล้ว ไอจังน่าสงสารมาก เขาขอร้องพวกเราให้ช่วยเขาออกไป แต่ว่าพ่อบอกให้ไอจังอยู่ที่นั่นเพื่อรักษาอาการป่วย ทำไมล่ะ คุณพ่อไม่ได้รักไอจังที่สุดหรอ ฉันฝันว่าไอจังตาย เขาล้มลงบนกองเลือดสีแดง กำลังถูกกลุ่มหมอที่มองไม่เห็นหน้าล้อมเอาไว้ เขาร้องขอให้ช่วย แล้วก็ตายต่อหน้าฉัน ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแน่ ฉันคือพี่ชาย ฉันจะคุ้มครองไอจัง บนตัวของไอจังมีเกล็ดแปลกๆปรากฏขึ้นมา มันคืออะไร จะเกี่ยวข้องกับอาการป่วยของไอจังหรือเปล่า อ๋อ โอเค หมดแล้ว ต่อไปเราดูหนังสือพิมพ์นะทุกคน ตรวจดูหนังสือพิมพ์ เช้าวันที่ 11 เดือนเมษายน เอ้ย เหมือนรูปในไดอารี่เลยตะเกีย กรมตำรวจ จน ตำรวจนครบาล โตเกียวได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง ผู้แจ้งกล่าวว่าลูกสาวของตนอายุ 4 ขวบ รัก นามแฝง พยาน หน่วยลาดตระเวนกัดตนให้ตาย ตอนนี้รักวงเล็บนามแฝงได้ถูกตำรวจเข้าควบคุมตัวแล้ว ทางหมอแจ้งว่าหญิงสาวคนดังกล่าวป่วยเป็นโรคคิดมาก อาการหนักสามารถพุ่งเข้าโจมตีคนอื่นได้ตลอดเวลา ไดอารี่หนังสือพิมพ์ มีอะไรอีกไหมนะ หมดแล้วเหรอ อ๋อ นี่เหรอ เกล็ดเลือดมังกร ไอเทมเรื่องแปลก เกล็ดมังกรที่หลุดมาจากร่างคน นี่คือเลือดผสมที่ติดเชื้อจากเลือดของ โฮวาอิ อะไรวะ อิโตะ เหรอ ฮิกุ พบเห็นได้บ่อยในญี่ปุ่น มักจะกลายเป็นยมทูต เฮ้อ ใช้ได้ด้วย เกล็ดเลือดมังกรนี้มีพลังในการควบคุมวาจา มีคนอยากทำให้ไอจังกลายเป็นเดดพูลเหรอ เดี๋ยวเดดพูล เดดพูล แล้วไงต่อ วงกลมเวทมนต์ใต้เท้าไอจังคุ้นมาก ฉันจำได้ว่าเคยดูรายการตรวจสอบ ที่มาจากถ้ำมังกรโบราณ จู่ๆข้างบนเขียน ก็ปรากฏวงกลมเวทมนต์และภาพเหมือนอันนี้ ไปโรงเรียนหายาบรรเทาให้ไอจัง หลังจากมีอาการคลั่ง เลยไปเช็ควงกลมเวทมนต์นี้ คือตอนนี้เราต้องกลับโรงเรียนไปหายาให้ไอจังใช่ปะ ไปโรงเรียนหายาบรรเทาให้ไอจัง โอเค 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 ไป academy ไปหา ยาเหรอ ยาก็ต้องแถวนี้ปะ ทุกคนเอางี้ งั้นถ้าเราหายาเจอ เดี๋ยวเราจะ ตัดไปให้นะ โอเค เราขอตัวไปหายาแป๊บหนึ่ง